สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ผ่านมรสุม ชีวิตก็ว่าได้เนาะก็ได้หอบลูก กลับมาอยู่ที่อุดรบ้านเกิดนะคะ ซึ่งคุณบิ๊กก็พูดเอาไว้ว่าไปแต่ตัวก็มาแต่ตัวนะคะ แล้วคุณบิ๊กก็ได้มาไหว้ ได้มากราบมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของคนเมืองอุดรอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือ ศาลหลักเมืองนะคะ ซึ่งก็มีทั้งพระหลักบ้านหลักเมืองแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะคะ รวมทั้งศาลหลักเมืองด้วยนะคะ ซึ่งคุณบิ๊กก็ได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะคะ เฟซบุ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเอง ซึ่งก็โพสต์ประมาณว่าหัวข้อนะคะ ต้องกลับมาไหว้ท่านอีกครั้ง ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ขนลุกทุกครั้งที่มาภาวนา ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ พูดประมาณว่า มาไหว้อีกครั้ง ขอให้ คือไหว้ก่อนหน้านี้นะคะ หลังจากที่กลับมาจากเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เคยมาขอให้ เบิกความสำเร็จ และก็ให้ได้เห็นได้พบในสิ่งที่อยากรู้อยากเห็น และ ก็ได้รู้ได้พบได้เห็นชัดแจ้งแล้ว หลังจากที่กลับมาจากญี่ปุ่น ซึ่งก็ สำเร็จและก็แวะมาไหว้ขอบคุณมาสักการะ ศาลหลักเมือง ซึ่งคุณวิกบอกศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ พูดแล้วก็ขนลุก และใครที่ผ่านไปผ่านมา ก็สามารถมาขอพรมาไหว้ มาสักการะบูชา ซึ่งก็เป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวเมืองอุดรนั่นเอง ซึ่ง ก็จะมีที่ไหว้พระหลักเมือง พระประจำบ้าน ประจำเมือง พระหลักเมือง แล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งก็ปกปักรักษาลูกหลานชาวเมืองอุดรของเรานะคะ หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ได้โพสต์คลิปนี้นะคะ ได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ก็ได้มีคนเข้ามานะคะ เข้ามาดูสำหรับโพสต์นี้นะคะ ก็ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คนนะคะ แล้วก็ มีการคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่างๆนานานะคะ ประมาณ สี่พันเก้าร้อย คอมเมนต์ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าสาธุขอให้เจอสิ่งดีๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่ากำลังเป็นหนุ่มเต็มตัวหล่อมาก ราศีเท่าแก่ ร้อยล้านมาแล้วสาธุประมาณนี้นะคะ และบางคอมเมนต์ก็บอกว่าสาธุค่ะ เฮงเฮงปังปัง ต่อจากนี้ไปขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกประมาณว่าบารมีท่าน ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ท่านเปิดหูเปิดตา นะคะทำให้รู้กระจ่าง ให้ผู้ใหญ่บ้านได้กระจ่าง แจ้งสาธุ ที่รู้แจ้งเห็นชัด อีกคอมเมนต์หนึ่งอนุโมทนาสาธุ ให้คุณบิ๊กประสบความสำเร็จ บุญรักษาพระคุ้มครอง และให้เจอแต่สิ่งดีๆ สำหรับวีวีนิวก็ต้องขอให้คุณบิ๊ก นับจากนี้ไปนะคะ ขอให้คุณบิ๊ก ประสบผลสำเร็จ มีความสุขนะคะ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ รักที่มอบให้ตัวเองก็เป็นรักที่ต้องฝึกฝน เพราะในหลายๆครั้งนะคะ เราอาจต้องทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน อย่างเช่นเนาะ การเรียนรู้ที่จะมีความสุขด้วยตัวเองในวันที่ไม่มีใครนั่นเองนะคะ รักที่มอบให้ตัวเองเป็นรักที่ต้องฝึกฝน เนาะ รักตัวเอง นะคะ ทักษะสำคัญในการใช้ชีวิตและหนึ่งในทักษะที่ส่งผลอย่างมากต่อความสำเร็จด้านต่างๆ แต่ในขณะเดียวกันทักษะนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เองและไม่ต้องมีสอนในโรงเรียน ความรักที่มีให้ตัวเองหน้าตาเป็นแบบไหนแล้วเราจะเริ่มรักตัวเองได้อย่างไรเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วดูแลตัวเองดีกว่า แล้วก็ดูแล ลูกๆนะทั้งสองคนที่กำลังน่ารัก หนักแน่นในความคิดของตัวเองนะคะ แล้วก็ฟังเสียงหัวใจตัวเองแล้ว ฟังเสียงหัวใจตัวเองด้วยนะคะ เราจะได้คำตอบว่าเราต้องการอะไรกันแน่ สำหรับคลิปนี้ วีวีนิวก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามา ดูคลิปนี้ หลังจากดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้วีวีนิวด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ในเส้นทางชีวิตของเรามีถนนมากมายหลายสายให้เลือกและหลายครั้งก็ต้องยืน ยืนสับสนบนทางแยก เพราะไม่แน่ใจว่าควรจะไปทางซ้ายหรือทางขวา แต่อีกหนึ่งบทเรียนสำคัญที่เราต้องเรียนรู้ก็คือก็คือนะคะ การเลือกไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรานะครับ ผมมาที่อุดรธานีนะครับ พี่น้องมาหมองงานหมองล้านหมองล้านทุงสีเมืองครับพี่น้องหรือว่าหมองศาลหลักเมืองครับพี่น้องก็ได้มาขอพรเพิ่นตอนช่วงมาจากญี่ปุ่นครับพี่น้อง ได้มาขอพรวันนี้ก็ได้ตาม สิ่งที่เราได้รับแล้วก็เออโอเคเพิ่นให้เพิ่นเห็นเพิ่นให้เห็นให้ฮู้แล้วกะมื้อนี้ก็สิมาไหว้เพิ่นนะครับ พี่น้องเพราะว่าตอนมาอุดรตอนนั้นเรามาจากญี่ปุ่นเนาะแล้วก็มานี่เนาะ มาธุระธุระมาไหว้จุจีก็เลยมาขอเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ว่าเออให้เบิกความสำเร็จให้เบิกความลุล่วงทุกอย่างไปด้วยดี ให้เห็นให้ให้เห็นในพ่อให้สำเร็จแล้วพี่น้องนะครับผมกับโอเคแล้วมื้อนี้ก็สิมาไหว้เพิ่นกะมาบ่ได้ขอพรเอ้ยบ่ได้มาอันบนเพิ่นเด้มาขอพรเพิ่นซื้อมื้อนี้พอดีมาอุดรก็เลยคือพ่อเพิ่นก็เลยมาพี่น้องนะครับผมมาบอกมากล่าวเพิ่นมาขอบคุณเพิ่นเด้อสิครับ ผมใครอยากอ่าขอพรเรื่องนั่นนี่นู่นนะครับ ผมอยากมาขอล่ะพี่น้องลองมาขอเบิ่งเด้อนะครับผมคิดว่า น่าจะศักดิ์สิทธิ์มากๆสำหรับชาวเมืองอุดรควรที่จะมาใครผ่านไปผ่านมานะครับ ผมศาลหลักเมืองแม้กระทั่งอ่าอ่าไปพระอยู่เมืองนี่พระประจำประจำบ้านประจำเมืองศาลหลักเมืองแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณปกปักรักษาลูกหลานชาวเมืองอุดรธานีของเฮาครับ พี่น้อง
นะครับ แต่ที่ท่านเห็นสีดำๆนั่นคือยางเฉาก๊วยนะครับ เฉาก๊วยชากังราวของเรานั้น ไม่ใส่สี ไม่ใส่สารกันเสีย ไม่ใส่ผงวุ้นนะครับ ของเราใช้ยางเฉาก๊วยจริง ๆนะครับ เพราะฉะนั้นความอร่อย ของเฉาก๊วยความโดดเด่นของเฉาก๊วยชากังราวนั้น อยู่ที่เนื้อเฉาก๊วยนะครับ เนื้อเฉาก๊วยจะเหนียวนุ่มอร่อย ถ้าเป็นน้ำหวานก็คือของหวานธรรมดานะครับ เราอยากให้ท่านได้ทานเนื้อเฉาก๊วยนะครับ อร่อยทานแล้วก็สดชื่นนะครับสดชื่นครับก็ลองแวะมาชิมมากินกันดูลองลองชิมดูนะครับ อากาศร้อนๆนะครับ หรืออากาศไม่ร้อนก็ทานได้นะครับเฉาก๊วยเนี่ย ทานได้ทุกฤดูกาลบางคนบอกอากาศเย็นๆอากาศเย็นๆไม่อยากจะกินเฉาก๊วยหรือไม่อยากจะกินของหวานเฉาก๊วยนั้นเปรียบเสมือนสมุนไพรจีนนะครับ เป็นพืชสมุนไพรจีนซึ่ง ได้รับความนิยม อย่างมากคนจีนถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นดีของเขานะฮะเมื่อท่านจะทานเฉาก๊วยครั้งใดนะครับ อย่าลืม เฉาก๊วยชากังราวนะ